Aloha ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาหัดเล่นเพลงสีเทานะคะซึ่งต้นฉบับเนี่ยเป็นของพี่บอยโกสิยพงษ์แล้วก็มาเรียม บี ไฟว์ นะคะแต่ว่าน้องฟาร์ม The Voice ซีซั่นล่าสุดนี่เอามาร้องซะจนโอ้โหฮิตติดชาร์ตกันไปแล้วลองไปเล่นเพลงนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะตั้งสายอูคูเลเล่ของเราให้ตรงซะก่อนนะคะสายที่อยู่ล่างสุดนะคะนี่เลยค่ะโน้ตตัว A ค่ะสายที่สองโน้ตตัว E สายที่สามโน้ตตัว C และสายบนสุดโน้ตตัว G นั่นเองเมื่อตั้งสายเรียบร้อยปุ๊บนะคะอุ้ย ก็ปิดเครื่องตั้งสายของ Apple แค่ดึงออกปุ๊บก็ปิดเลยนั่นเองนะคะจากนั้นเราก็ไปเล่นพร้อมๆกันค่ะ สำหรับคอร์ดที่อยู่ในเพลงนี้นะคะเริ่มต้นง่ายๆเลย Apple ได้ปรับฉบับนี้ให้กลายเป็นฉบับที่เล่นง่ายมากๆเพราะว่าคอร์ดเนี่ยนะคะ จับแบบง่ายจริงๆเริ่มต้นจากคอร์ดแรกคือคอร์ด C ค่ะ คอร์ดที่สองนะคะก็คือคอร์ด E minor เซเว่น คอร์ดที่สามคอร์ด G อยู่ตรงนี้แล้วก็เติมนิ้วนางลงไป คอร์ดที่สี่คอร์ด F คอร์ดที่ห้านะคะคอร์ด A minor เซเว่น ไม่จับอะไรเลย คอร์ดที่หกนะคะทาบหมดเลยช่องสอง B minor เซเว่น ทำนิ้วตรงๆเหยียดๆไว้จะได้ไม่บอด จากนั้นคอร์ดต่อมาคอร์ด ดี เซเว่น ค่ะจับแบบนี้ก็ได้ลักษณะเหมือนจะจับ E minor เซเว่น แต่ยกขึ้นมาเป็น ด้านบนนะคะคู่บนอันนี้คู่ล่างเนอะนี่คือ ดี เซเว่น แบบง่ายๆและก็คอร์ด บี เซเว่น นะคะถ้า บี เซเว่น จับแบบเต็มๆจะจับแบบนี้ ก็ได้แต่ถ้าเกิดจับง่ายๆนะเราจะจับเหมือนคอร์ด G แต่แทนที่จะอยู่ตรงนี้เราก็เลื่อนขึ้นมาเห็นไหมคะ เลื่อนขึ้นมาเป็นบนฟึบแบบนี้ ก็คือคอร์ด บี เซเว่น นั่นเอง pattern ในการดีดเพลงนี้นะคะมีด้วยกันนะคะหลายแบบมากแต่ว่าเลือกมาให้สองแบบกันละกันคือแบบดีดลงอย่างเดียวนะคะจับคอร์ด C เอาไว้นะคะในช่วง intro นะคะเดี๋ยวเราจะดีดลงสองทีแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดเป็น บี เซเว่น นะคะดีดลงสองทีและจากนั้นก็กลายเป็น E minor เซเว่น ดีดลงอีกสี่ทีนั่นเองลองดู บี เซเว่น แบบง่าย E minor เซเว่น สอง สาม สี่ สองรอบ C บี เซเว่น E minor เซเว่น สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะก็ได้ช่วง intro แล้วนะคะต่อมาก็จะเข้าท่อนร้องบ้างแล้วนะคะเราจะจับคอร์ด E minor เซเว่น นะคะเอาไว้จากนั้นดีดลงสองทีและเปลี่ยนเป็น B minor เซเว่น อีกสองทีค่ะสลับกันไปลองดู หนึ่ง สอง สาม ไป ฉันไม่รู้ว่าที่เธอนั้นหายไปไม่โทรมา E minor เซเว่น เธอกำลังเจอปัญหา มากมายอะไร B minor เซเว่น ข้างในจิตใจหรือเปล่าเปลี่ยนเป็น C หรือว่าเธอ B minor เซเว่น กำลังกังวลกับความรักของเรา สาม สี่ อ่านะคะ E minor เซเว่น เนี่ยสุดท้ายให้ลงไปเลยสี่ทีอีกอันนึงเหมือนเดิมค่ะฉันไม่รู้ว่าตัวของฉันนั้นควรทำไงดี E minor เซเว่น ทุกตอนนี้จุดจุด B minor เซเว่น หรือเปล่า หรือว่า B minor เซเว่น E minor เซเว่น ไม่ใช่สีเทา บอกกับฉันอ่านะคะ อันนี้คือการแบบดีดลงอย่างเดียวนะคะสำหรับการเล่นท่อนนี้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยดีดลงอย่างเดียวมันไม่เก๋เลยอ่ะขอเกาได้ปะอ่าถ้าอยากจะเกานะจ๊ะ E minor เซเว่น นะ และจากนั้นนะคะก็ดึงทุกสายเลย นะคะ ดึงแล้วก็ดีดสายสามหนึ่งที แล้วก็ดึงแล้วก็ดีดสายสามหนึ่งที แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดค่ะ ลองดู เปลี่ยนเป็น E minor เซเว่น เหมือนเดิม C ดึงดึดดึงดึดดึงดึดดึง เห็นไหมคะ จะสลับกันไปแบบนี้ ฉันไม่รู้ว่าตัวของฉันนั้นควรทำไงดี จะโทรตอนนี้แล้วคุยตอนนี้ เตอตัว C ขอแค่รู้ว่าขาวหรือดำแต่ไม่ใช่สีเทา แบบนี้นั่นเองนะคะ ก็ทำให้เราสามารถจะเล่น pattern ที่เก๋ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งได้เรียบร้อย ต่อมาก็จะเป็นท่อนก่อนฮุกค่ะ ฮึมฮึมวนเวียนอยู่ที่เก่า <laughs> จะมีคอร์ด C นะคะ คอร์ด B เซเว่น นะคะ จะจับท่าแบบนี้ก็ได้ หรือจะจับแบบนี้ได้เหมือนเดิมเนาะ ตามด้วยคอร์ด E minor เซเว่น ค่ะ อ่ะ ลองดีดดู B เซเว่น E minor เซเว่น วนเวียนอยู่ที่เก่า C B เซเว่น ดีดลงสองทีและเปลี่ยนเป็น E minor เซเว่น สีเทา และสำหรับท่อนฮุกนะคะ เล่นง่ายมากๆ ถ้าเกิดเราจำคอร์ดได้และจับคอร์ดถูกเล่นได้แน่นอน จับคอร์ด C เอาไว้ค่ะ บอกกับฉันดีดลงสองที D เซเว่น จะเป็นไปได้หรือเปล่า B minor เซเว่น ทับหมดเลย E minor เซเว่น บอกว่าความรักเรา A minor เซเว่น ไม่จับอะไรเลย นั้นยังมีสิทธิ์ เออทำได้ยังไงเนี่ย พูดไปด้วยร้องไปด้วยสอนไปด้วย แบบนี้นั่นเองนะคะ คอร์ด G เนี่ยจะดีดสี่ครั้งนะคะ อีกท่อนหนึ่งเล่นเหมือนเดิมค่ะ ซ้ำไปเลย หรือถ้าเกิดอยากดีดแบบมีลีลานะคะ จะเล่นเป็นแบบลง ลง แล้วก็ขึ้น ขึ้น ลง ลงนะคะ ลง ลงนะคะ ใช้คอร์ดเดิม พอเปลี่ยนปุ๊บ ดีดขึ้น ขึ้น ลง ลง อ่ะ ลองดูนะคะ บอกเธอบอกกับฉัน ควรตั้งความหวังไปถึงเมื่อไร ลง ลง E minor เซเว่น ขึ้น ขึ้น ลง ลง ถูกต้อง F ลง ลง แล้วก็ขึ้น ขึ้น ลง ลง ถ้า F เนี่ยนะคะ จะเล่นทั้งชุดเลย ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง จากนั้นก็เปลี่ยนเป็น B เซเว่น แล้วก็ดีดลงรัวๆ อย่าปล่อยให้ฉันหนักใจ หนึ่ง สอง สาม อย่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ E เซ E minor เซเว่น แบบนี้ก็ได้ อ่ะ ลองทวนดูนะ บอกเธอบอกกับฉันควรตั้งความหวังไปถึงเมื่อไร ลงเปลี่ยนขึ้น ขึ้นลง ลง F ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง B เซเว่น ลง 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 อย่างนี้ แบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนอีกท่อนหนึ่งเนี่ยค่ะ เล่นเหมือนกับท่อนร้องท่อนที่หนึ่งตอนแรกเลย เพลงนี้ไม่ยากหากคุณจำคอร์ดได้เปลี่ยนคอร์ดคล่องนะจ๊ะสำหรับเพลงสีเทาในเวอร์ชันของ Apple Show ที่มีคอร์ดง่ายเหลือเกิน ง่ายกว่าต้นฉบับมากๆเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเพลงนี้ไปกับ Apple นะคะ Subscribe ใน YouTube ของ Apple ด้วยนะคะ ชื่อ channel ว่า Super Apple Show อย่าลืมนะจ๊ะ เพราะตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ Apple จะต้องไปทำคลิป cover ต่อนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ Apple นะคะ และ ukulele และน้องหมีวันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ Aloha.